สวัสดีค่ะพี่น้องยายท่อนพาพี่น้องมาเมืองเขาหน้าปังอีกธงหนึ่งเนาะค่ะเนาะไม่ใช่ธงอีกธงหนึ่งธงนี้ก็คือยายท่อนเฮ็ดข้าวเหนียวไก่น้อยลายไก่น้อยเม็ดใหญ่เด้อค่ะเด้อนี่ก็คือได้เดือนกว่าแล้วได้เดือนหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องนี่ ธงนี้งามค่ะพี่น้องธงนี้ข้ามเดี๋ยวยายท่อนสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะไม่เหมือนธงผุ่นธงผุ่นมันอยากสีห่างๆค่ะแต่ว่าธงนี้ก็คือมันเป็นน้ำเขาเฮ้ยจังไหนเฮ้ยมันถึงให้ถึงหน้าพี่น้องงามๆเดือนกว่าหนึ่งดิเดือนกับหนึ่งอาทิตย์เองแต่ว่ายาวมากเลยค่ะพี่น้องเออนี่ข้าวเหนียวเพิ่งจะเฮ็ดครั้งแรกค่ะพันธุ์เขาดีเพิ่งจะเอาลงหน้าปังครั้งแรกแต่ว่ายายท่อนเฮ็ดหน้าปีแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายท่อนสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสวยงามส่ำใด นี่ค่ะพี่น้อง ได้ดึงเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ ก็ส่งทีส่งหนาดีไหมพี่น้องเฮ็ดบ่หลายค่ะตัวนี้น้ำหองขึ้นไปออดลอดพุ่นน่ะ น้ำหองขึ้นไปออดลอดทงนี่แหละค่ะพี่กายที่ยายท่อนเฮ็ดข้าวเหนียวไก่น้อยละไก่น้อยสีทองเนาะค่ะเนาะโอ้ให้ผลผลิตย่างหลายค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันจะเป็น แต่กอดีอยู่เด้นี่เห็นไหม เดือนกว่าเนาะค่ะเนาะต้นเขาสีใหญ่เพราะว่าแล้วจริงๆแล้วเขาเขาเม็ดเขาใหญ่นะคะพี่น้องมันก็เลย มันก็เลยทรงงามดีกว่าหมู่ค่ะพี่น้องอุดะ โอ้คืออยู่คืออยู่ ติดตามเบิ้งไปเรื่อยๆเลยเด้อค่ะเด้อบาดมันถอกมันมันหยังผุนละเบิ้งให้ยายทอดน้ำเนี่ยค่ะพี่น้องทั้งนี้ก็เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยไก่น้อยเม็ดใหญ่ทั้งนี้ก็ยังเป็นหอมหน้าค่าค่ะพี่น้องเห็นบ่เบิ้งลางคนว่ายายทอนคือปลูกเขาใกล้กันแหละมันสิบ่โดดมันไม่ได้โดดใส่กันตอนนี้เด้อมันโดดใส่กันตอนเวลาเฮาเอาไปสีอยู่ในโรงสีหรือว่าเอาไปเข้าเครื่องนวดจังซั่นมันยังโดดใส่กันถามมันจังสีเกสรมันบ่ปิวใส่กันเนาะค่ะพี่น้องเขาหอมหน้าค่ากับวานที่ดีค่ะทงนี่เออเขาปลูกเรือก็เลยตุ่มลงให้เดียวเลยพี่น้องมึงเนี่ยนี่นะดี หอมหน้าค่ากับเฮ็ดอยู่สองไห้นึงค่ะพี่น้องถามว่ายายทอนยังคือเห็นน้อยเอาเจาะไอ้แจค่ะพี่น้องเฮ็ดหลายบ่ได้ตัวหน้าปังหน้าปังทำเยอะไม่ได้เด้อเฮ็ดจังสี่เฮ็ดน้อยๆดูแลได้เกิดว่าปีนี้น้ำบ่พอ ถ้าอีกในหนึ่งปีนี้มันปุ๋ยแพงแห้งพี่น้องมันปุ๋ยแพงแห้งผู้ใดก็เพิ่นก็บ่เฮ็ดหลายหรอกเพิ่นลดปริมาณลงแต่ว่าก็ยังทำอยู่นะคะพี่น้องเห็นบ่ โอ้งามดีอยู่นี่ มันปลายห้องน้ำเด้ทั้งผุนมันสูง บางบางนี้มันปลายห้องมันก็เลยงามค่ะพี่น้องทั้งผุนก็งามคือกันค่ะผุนทั้งผุนก็งามคือกัน อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วค่ะเที่ยนึง ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งตั้งแต่ตอนตอนเขาเขาได้สองอาทิตย์ อุ้ย ยี่สิบมือยายทอนมาใส่ค่ะพี่น้องนี่เริ่มจะเริ่มเหลืองๆแล้วเห็นไหมเริ่มจะเหลืองๆออกอีกละเดี๋ยวยายทอนก็สิเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะหอมนาค่าก็เขียวดีอยู่ค่ะเขาจะเตี้ยเด้ เห็นบ่เบิ่งต่างๆกันเลยอันนี้จะต้นสูง อันนี้ต้นต่ำหอมนาคาจะต้นต่ำค่ะพี่น้องนี่เป็นข้าวเหนียวเม็ดสีขาวคือข้าวเจ้าเด้อค่ะหอมนาคาเนี่ยนะนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่น้อยเม็ดใหญ่ พันลายพันลายค่ะพี่น้องอันเม็ดใหญ่เด้อนี่เม็ดใหญ่ก็ข้าวไทยเฮาเด้ เดี๋ยวมันมันถอกมันหยังพี่น้องเบิ่งยายทอดในเด้อค่ะเด้อว่ามันออกรวงดีไหมเพราะว่ายังไม่เคยเอาลงทำนาปังเลยค่ะมันออกรวงเห็นผลดีจังสียายทอนก็สิว่าเออได้ผลเด้อค่ะบ่ได้ผลยายทอนก็สิบอกว่าบ่ได้ผลบ่เป็นตะเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดเด้อยายทอนก็สิว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง ยามมาแรงก็มายางรอเนาะค่ะเนาะยางรอยางชมเขาลงอ้อยแน่ลงเขาแน่ตามสไตล์ยายทอนล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เบิ่งยายทอนล่ะก็ติดตามเด้อค่ะเด้อลางคนก็สิแบบว่าเอายายทอนจะลงคลิปบ่ทำไมไม่มีอะไรเลย คนเบิ่งยายทอนน้อยๆในช่อง YouTube นะพี่น้องจ๋าติดตามยายทอนแล้วก็เบิ่งยายทอนให้เป็นกำลังแรงใจชาวไร่ชาวนาให้เอาเฮาในเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมันใหญ่อีกยายทอนสิมาอัพให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกคนที่ดูเลยให้ทุกคนก็สุขภาพแข็งแรงปีหกห้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายทอนก็ขอไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งเด้อค่ะสวัสดีจ้า